สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์เดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงอยู่ในทิศทางที่ดีและมีแนวโน้มที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวเสาร์โคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสหัชชะ โคจรสถิตภพสุภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นประเกษตรอีกทั้งดาวพุธที่เป็นทั้งเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนตนุ โคจรสถิตภพลาภะเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลดีด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความสุขเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขกับผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือนสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์โคจรสถิตภพวินาศส่งผลให้ด้านการเงินช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยจะดีนักธุรกิจการเงินและการหาเงินระยะแรกอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและใช้ความพยายามอยู่บ้าง แต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับและประสบความสำเร็จด้านการเงินสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้สูงอย่างคุ้มค่าในภายหลัง สำหรับช่วงต้นเดือนระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินและการหาเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และธุรกิจที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากส่งผลให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดฝัน อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาอย่างลับๆที่เจ้าชะตาไม่อยากเปิดเผยให้ผู้ใดได้รับรู้ เช่นได้เงินลับๆจากเจ้านายที่มอบหน้าที่พิเศษให้ทำแต่รับเงินใต้โต๊ะได้รับเงินจากการเป็นนักสืบสายลับหรือได้รับเงินพิเศษนอกเวลาจากสายงานที่เจ้าชะตาทำ สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้ให้พึงระวังลูกน้องบริวารหุ้นส่วนเพศตรงข้ามและศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านการเงินบางคน ซึ่งต่อหน้าทำตนเป็นคนดีแต่ลับหลังคิดแย่งชิงหรือเบียดบังผลประโยชน์ด้านการเงินดังนั้นควรควบคุมรายรับรายจ่ายและหน้าที่รับผิดชอบด้านการเงินให้ดีอย่าไว้ใจใครให้มากนัก อีกทั้งจะให้ใครกู้หนี้ยืมสินก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจถูกโกงได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพวินาศจตุโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ และดาวศุกร์จตุโกณกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสหัชชะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่มิตรอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนอริเป็นคู่เสียทรัพย์และเล็งดาวเสาร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนอริ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรู จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศยกเข้าสู่ราศีสิงห์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินเป็นอย่างมาก สำหรับช่วงนี้รายได้ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือนช่วงนี้เจ้าชะตาจะกระตือรือร้นด้านการหาเงินเป็นอย่างมากอีกทั้งยังมีความคิดที่คล่องแคล่ว มักมองเห็นลู่ทางด้านการหาเงินได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตด้านการเงินเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมนับถือของผู้คนรอบข้างและผู้คนทั่วไป สำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และรายได้ด้านการเงินในธุรกิจต่างๆที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพุธ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพลาภะเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงานและยังมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานใหญ่ที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและจะมีงานใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจการขนส่งทุกชนิดเข้ามาให้ทำ และประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีสำหรับการลงทุนธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จสมความคาดหมาย อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการงานจากมิตรสหายที่เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติอีกทั้งช่วงนี้จะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักเข้ามาให้ทำสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง สำหรับการลงทุนในธุรกิจการงานตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามและหุ้นส่วนหลายๆคน มีทิศทางและแนวโน้มที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้า สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพลาภะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธดาวแห่งการงานดังนั้นการร่วมหุ้นหรือการลงทุนธุรกิจด้านการงานต่างๆอย่าไว้ใจมิตรสหายคนใกล้ชิดและผู้ใหญ่บางคนให้มากนัก อาจมีการเบียดบังผลประโยชน์หรือการรับงานใหญ่ตัดหน้า อีกทั้งงานพิเศษอย่าเก็งกำไรหรือลงทุนอย่างเสี่ยงโดยไม่ยั้งคิด อาจเกิดการขาดทุนและสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ดังนั้นควรใช้สติปัญญาพิจารณาอุปสรรคและปัญหาต่างๆอย่างรอบคอบอย่าไว้ใจใครให้มากนักปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุดมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และดาวพุธดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตและดาวพุธโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนอริเป็นคู่เพ้อฝันมองการไกล และดาวพุธยังโยกกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนมรณะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งดาวพุธยังตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนอริที่ภพปัตตนิเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศยกเข้าสู่ราศีสิงห์สถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่สมพล อีกทั้งวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมถุนและดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนปัตตนิยกเข้าสู่ราศีกันย์เป็นดาวอุดมเกณฑ์กุมลัคนาส่งผลให้ตลอดครึ่งเดือนหลังนี้ธุรกิจด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดด้านการค้าขายจะรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือน สำหรับผู้ที่มีอาชีพการงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการและธุรกิจงานกลางคืนด้านการงานจะอยู่ในสภาวะที่มีความมั่นคงถาวรและเจริญก้าวหน้าดีขึ้นกว่าช่วงต้นเดือนเป็นอย่างมาก สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้ด้านการศึกษาจะดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคณะศึกษาเปลี่ยนห้องเรียนหรือชั้นเรียนหรืออาจจะได้ไปศึกษาต่อยังสถานศึกษาแห่งใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงานช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้งานที่ดีทำดังหวัง อีกทั้งสำหรับการทำงานหรือสมัครงานถ้าได้ทำงานที่เจ้าของบริษัทหรือเจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติหรือไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงในภายภาคหน้า ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจการเงินธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ จะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก โอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่เกี่ยวกับด้านนี้มักมีอยู่อย่างเสมอเสมอสำหรับธุรกิจด้านการงานต่างๆช่วงนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงช่วงนี้โคจรสถิตภพวินาศส่งผลให้ดาวแห่งความรักช่วงนี้สำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีถึงจะมีโอกาสที่จะได้พบรักแต่ผู้ที่ได้พบมักจะนำความเดือดร้อนมาให้หรือเป็นผู้ที่ผ่านการสมรสมาแล้วอีกทั้งถ้าได้แต่งงานเจ้าชะตาอาจจะต้องตกอยู่ในอำนาจของผู้ที่คิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตและใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างหาความสุขไม่ได้ และอาจจะได้หย่าร้างกันในที่สุดดังนั้นอดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ระยะนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนาเป็นดาวอุดมเกณฑ์ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เจ้าชะตามีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีทั้งความเป็นอยู่และอาชีพด้านการงานและด้านการเงินเป็นผู้ที่มีบุคลิกดีมีเสน่ห์อีกทั้งยังมีความรู้ความสามารถและบุคลิกด้านใดด้านหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษแตกต่างจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนหรืออาจจะเป็นผู้ที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือหามาให้ ได้พบเจอกันอย่างไม่คาดฝันเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติอีกทั้งยังนำสิ่งดีๆและโชคลาภมาให้อยู่อย่างเสมอเสมอ แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ช่วงนี้ด้านความรักหรือการใช้ชีวิตคู่จะมีความรักที่มีต่อกันอย่างมั่นคงและจริงใจเป็นอย่างมากสำหรับช่วงนี้ดาวราหูเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพปัตตนิเล็งลัคนาเป็นดาวพินทุบาทซึ่งส่งผลร้ายด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากแต่ช่วงนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพอริไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีทำให้ดาวราหูไม่อาจให้โทษต่อเจ้าชะตาด้านการเป็นเจ้าเรือนอริได้ อีกทั้งช่วงนี้ดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและดาวอังคารที่เป็นดาวราชาโชคตรีโกณลัคนาทำให้ดาวพินทุบาทหมดฤทธิ์สยบตัวลง ไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก สำหรับช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็มีแนวโน้มและทิศทางที่ดีทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหู ดังนั้นเจ้าชะตาควรเปลี่ยนแปลงด้านคู่ครองความรักไปในทิศทางที่ดีอย่าให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจเปลี่ยนแปลงไปในทางด้านร้ายได้ เช่นเปลี่ยนแปลงบุคลิกนิสัยคำพูดคำจา ที่มีแก่คู่ครองหรือคนรักไปในทิศทางที่ดี ที่เคยพูดจาไม่ค่อยเอาอกเอาใจ หรือพูดจาไม่หวานหูต่อคนรักควรพูดจาให้ดีและเพิ่มความรักที่มีต่อกันให้มากขึ้น สำหรับผู้ที่เคยพูดจาดีและเอาอกเอาใจดีต่อกันอยู่แล้วก็ควรจะพูดจาและเอาอกเอาใจ ให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมปัญหาอิทธิพลของดาวราหูที่จะครอบงำไปทางด้านร้ายก็จะหมดไป และจะส่งผลดีให้แก่ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงต้นเดือนนี้ด้านความรักจะมีความจริงใจซื่อสัตย์และมั่นคงต่อกันเป็นอย่างมาก ช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะได้ทำงานหรือทำธุรกิจด้านต่างๆร่วมกัน และจะประสบผลสำเร็จในผลงานสร้างรายได้เป็นอย่างสูงอีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักจะได้พากันไปท่องเที่ยวในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในรูปแบบของการดูงานหรือทำธุรกิจด้านการงานไปด้วยและท่องเที่ยวไปด้วยอีกทั้งยังอาจมีโอกาสได้พากันไปเที่ยวชมโบราณสถานวัดโบราณเที่ยวงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์เที่ยวงานประเพณีประจำท้องถิ่น ได้พากันไปพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือธรรมชาติพากันไปกราบไหว้บูชาพระหรือพากันไปปฏิบัติธรรมส่งผลให้ด้านความรักมีความสุขสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวจันทร์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรผ่านภพต่างๆในจักรราศี มีแนวโน้มและทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาส่งผลให้ตลอดเดือนสิงหาคมนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีโชคได้เงินแบบฟลุกๆเป็นโชคลาภที่มาจากด้านการงานลับๆที่ไม่อยากเปิดเผยให้ผู้ใดได้รับรู้อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดในธุรกิจต่างๆอย่างไม่คาดฝัน สำหรับพ่อค้าแม่ค้าจะโชคดีมีกิจการเป็นของตนเองสำหรับผู้ที่มีกิจการอยู่แล้วกิจการจะเจริญรุ่งเรืองขยับขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น และจะมีโชคประสบผลสำเร็จในธุรกิจด้านการค้าขายสำหรับนิสิตนักศึกษาจะโชคดีมีคนช่วยเหลือสนับสนุนด้านการศึกษาอยู่อย่างตลอดและมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโอกาสที่มีเกณฑ์จะเกิดโชคใหญ่อยู่ในระยะประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่สิงหาคม ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกัมมะและภพลาภะช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกัมมะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขระยะประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สองสิงหาคมช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศการทำงานร่วมกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโดยมีผู้ใหญ่และผู้มีอำนาจสูงด้านการงานคอยช่วยเหลือและสนับสนุนเป็นอย่างดี ถ้าจะริเริ่มลงทุนทำกิจการใดๆช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการงานดังนั้นถ้าจะทำอะไรทำในช่วงนี้จะดีเป็นอย่างมากครับ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพลาภะ ระยะวันที่สองถึงวันที่สี่สิงหาคมมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและเป็นดาวพละจันทร์และเป็นปทุมเกณฑ์ ช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่มักมีอยู่เสมอเสมอเป็นโชคลาภที่ได้มาจากธุรกิจการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับถ้าคิดจะลงทุนเสี่ยงโชคด้านใด โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่มีอยู่ในช่วงนี้ครับ สำหรับโอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่อีกหนึ่งช่วงอยู่ในระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมไปจนตลอดทั้งวัน ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะ ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุ ระยะประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าสิงหาคมสองวันครึ่ง มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคกุมลัคนาช่วงนี้เจ้าชะตาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่มักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอ มิตรสหายจะคอยร่วมมือสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีถ้าคิดจะริเริ่มลงทุนหรือทำกิจการใดๆใช้ช่วงนี้ดีที่สุดครับ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ระยะประมาณวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมไปจนตลอดทั้งวัน รวมระยะเวลาประมาณสองวันครึ่ง ช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจการเงินเช่นการหมุนเงินหรือการเป็นนายทุนด้านการเงินถ้าจะริเริ่มลงทุนช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคใหญ่เป็นอย่างสูงมักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ถ้าจะริเริ่มลงทุนใช้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดอีกช่วงครับ สำหรับช่วงที่ดีที่สุดและมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะเกิดโชคลาภใหญ่อยู่ในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองวันครึ่ง มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเป็นคู่อสีติธาตุและมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะเกิดโชคลาภใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศดังนั้นการริเริ่มลงทุนให้เกิดโชคลาภและประสบผลสำเร็จใช้ช่วงนี้ครับ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกัมมะระยะประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองวันครึ่ง มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขช่วงนี้ริเริ่มลงทุนด้านการงานทุกชนิดมีโชคอยู่เสมอๆเพราะโอกาสที่จะเกิดโชคลาภใหญ่มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพลาภะ ระยะประมาณวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองวันครึ่งมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวพละจันทร์และเป็นปทุมเกณฑ์ช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการงานและด้านการเสี่ยงโชคอยู่ในช่วงนี้ครับดังนั้นถ้าจะลงทุนหรือริเริ่มทำกิจการใดๆถ้าได้ทำในช่วงนี้มักจะโชคดีอยู่เสมอๆสำหรับการโคจรของดาวจันทร์ที่ผ่านภพและราศีต่างๆที่ไม่ได้กล่าวไว้ณที่นี้ ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภก็มีเกณฑ์และแนวโน้มที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาไปจนตลอดทั้งเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ทิศประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งโชคลาภคือทิศเหนือ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆเดินทางไปยังทิศที่ดีตามความประสงค์หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลเดินทางออกจากบ้านเดินทางไปยังทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคลติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้ที่อยู่ในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาคือเลขสี่เลขประจำตัวตนและการงานเลขหกเลขแห่งการเงินเลขสองเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขสี่เลขแห่งการงานปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขหกเลขแห่งการเงินและความเจริญรุ่งเรืองปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงเลขสองเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบห้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ